มาต่อกันด้วยเรื่องธารน้ำใจของคนบันเทิงนะคะ ที่ร่วมใจกันช่วยเหลือทีมแพทย์และผู้ป่วยสู้วิกฤตโควิด -19 ในรูปแบบต่างๆ ตามกำลังของตัวเอง ล่าสุดนักแสดงสาวคุณปอยตรีชฎาก็ได้เข้ามาร่วมเป็นจิตอาสาด้วยค่ะ แบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ที่สถาบันบำราศนราดูรนะคะ ขณะที่พระเอกหนุ่มคุณไม้ภัทรเดชก็ได้ส่งมอบน้ำดื่ม 6,000 ขวด ให้กับทางโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ค่ะ ย่านพุทธมณฑลสาย 3 นะคะ เพื่อใช้ประโยชน์แก่ผู้ป่วยโควิด -19 และเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งในส่วนของโรงพยาบาลและก็โรงพยาบาลสนามด้วยค่ะ ด้านนักแสดงสาวสวยคุณแม่ลูกหนึ่งคุณศิริต้าเจนเซ่นนะคะภรรยาของคุณกรณ์ณรงค์เดชก็พักจากการดูแลน้องกวินมาโชว์ฝีมือสวมเป็นแม่ครัวนะคะทำผัดมักกะโรนีจำนวน 100 กล่อง ส่งมอบให้กับเหล่าทีมแพทย์และก็พยาบาล รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยค่ะ ฝั่งคุณก้าวจิรายุแล้วก็คุณแม่ก้อยนะคะ ก็ได้ส่งขนมข้าวสารปลากระป๋องแล้วก็น้ำดื่มกว่า 1,000 ชุด มอบให้กับทางโรงพยาบาลสนามจันทรุเบกษา โรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็จวนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีค่ะ เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยและก็ชาวบ้านที่เดือดร้อนจากวิกฤตโควิดในครั้งนี้ พร้อมกับส่งกำลังใจแรงใจให้กับทุกคนผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันอย่างเข้มแข็งค่ะ มาดูอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มคุณอาร์ตพศุตม์นะคะ ที่ยังทำหน้าที่เป็นสื่อกลางช่วยเหลือสังคม ร่วมกับแฟนๆที่ส่งเงินมาทำบุญนะคะ โดยได้จัดหาชุด PPE 10,000 ชุด ส่งถึงทีมบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลต่างๆ เรียบร้อยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็มีความตั้งใจ อยากจะช่วยต่อไปให้ถึงที่สุด และก็อยากให้พี่น้องในวงการช่วยแชร์เพื่อกระจายความช่วยเหลือให้มากที่สุดด้วยค่ะ